สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะ มาพบพ้อกับช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เฮ็ดอิหยังล่ะบัดนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังเฮ็ดกับข้าวเนาะ โอ้โห จากเชฟ เชฟต้า เชฟสลิตา การเป็นสามกับทึนถึกกำลังสิหาหลอดไฟ พี่น้อง เดี๋ยวนี้เรากำลังเฮ็ด ทางนี้เฮ็ด เฮ็ดฉัตร ฉัตรเงินฉัตรทอง ทางนี้เฮ็ดทำฉัตรเงินฉัตรทองนี่นะคะ แล้วก็สมาชิกทุกคนก็ทางนี้เบนกำลังเฮ็ดบายศรี มื้อนี้ขึ้นบายศรีค่ะ บายศรีนี่มาเฮ็ดงานกัน มาจากไสสุรินทร์
จากนอนค่ะ
ป๊าดนอน มาเฮ็ดหยังบัดนี้
มากินข้าวค่ะ
ทำอะไรช่วยเพื่อนไหม
ไม่
เดี๋ยวกูจมให้อีก กูแล้วกูจมให้อีก
เอาอันนี้สอดมาเอาสอดมาเนี่ย
อัน
อ่า
คุณสิริตานี่กำลังเฮ็ดหยังเนาะค่ะ
น้ำพริกกะปิค่ะ
โอ้ ของสอบแม่อสมเลยนะคะเนาะ ส่วนในหม้อนั่นนางสามเฮ็ดอะไรนะ
ต้มจืด
แกงจืด ต้มจืด กระดูกหมู อึ๊บ อืม อันนี้ต้มจืดกระดูกหมูใส่ฟักนะคะ แล้วก็ปลาทูทอด ปลาปลาทูมาทอดหลายโตแท้ อืม คุณตาเฮ็ดน้ำพริกกะปิ ตำเยอะๆเลยนะลูก ครับ
บนบ้านนั่นเด้
ทางนี้ กำลังพับเอ่อนิ้วบายศรี
กำลังบนนิ้วค่ะ
ขายบ่ย่ำตกต่อมาจากคุณถ้าตอนนี้มันก็สิขาดแล้วเนี้ยขายไง
เราต้องเฮ็ดเป็นขั้นตอนขั้นตอน ให้มันพอก่อน แล้วค่อยยกนม
ใบตอง
ยกนมนี่เหรอ
ทางนี้มันยังสันอยู่ในร่างนี่
ดาวเรือง
โอ
หุ้ม้ไว้เพราะว่ามันอบ
ดาวเรืองวันนี้ดาวเรืองเราได้สวยมากเลย
เกลือ โอ้ยยังตื่นหมด
มันยังอีก
วัดบ่มีคน
บรรยากาศ
โอ้ยต่อสองปากของ
สามกิโล
สุรินทร์เฮ็ดหยังเกาะ
มันถึงเงาไป
ปากนั้นมันใส่ได้อยู่นะมัน
กินข้าวค่ะ
กินกับอะไร
มันไม่ได้มันร้อนแล้ว
สลัดค่ะ
อืม
ต่อมา
ตักมันให้ดี อันยาวๆ
บุ๊บดีดีบุ๊บบุ๊บ
อืมบุ๊บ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 
เงาเลย
ยาวบักยาวเลยที่มันต้อล่างจากห้อง
โอ้ยมันมันเอาอันนั้นทับไว้
อ๋อคือว่าติดอ่ะ
ตักอันนี้มันว่าติดมันตั้งว่าติด เนี่ยมา
สุดแล้ว
นี่คืออะไรคะฝานฝานเปียกออกพร้อมบ่
น้ำเหี่ยออกใส่ในมัน
คือ คือฝานเปียกออกคือหยัง
นี่นี่กูรู้แล้ว
สูตรทั้งสาม
ไหนมันนี่ล่ะ
เอา คือมากินเปียกมันน้ำโลด
ทำหมดในมัน
โอ้หาเว้าไปอีกแล้ว
จะย้ายปากนี้ไปนู่นแล้วก็
ต้องมาบักแข้งผมมีน้องใส่บักเขือแทน
เปียก ก็ฝานเป็นเป็นเป็นตอนเป็นตอนลงโลดแล้วเนาะ
ย้ายปลั๊กยังไงนี่มันปลั๊กยาวอะ
จ้า
บอกว่าไปเอาปลั๊กของมา กูรู้แล้ว เอาลิ้นมาแตะมัน
มันหลวม
อันนี้ใส่หยังอีกบัดนี้บักนาว
มะนาว
น้ำร้อนก็น้ำอยู่นี้เลยใช่ไหม นี่
น่ารับประทานมากเลยค่ะคุณปุ๊กลุก
หนูกินของหนูไปเลยลูก
<laughs>
อันนี้
นี่ อยากไหม
ไม่มีเห็ดหอมเหรอเนี่ย
ไม่มีนางสาวไม่เอามา
ดูกับมิตรดูโพดมึงเนี่ย
เนี่ย โง่ไง
เชี่ยมึงมากเลย
โง่น้อง
มึงสายโง่เลยตอนนี้ เออ ตักนี่ของมาที่
อืมบีบผักนาวลงไปแล้ว อย่าเห็ดเผ็ดหลายเด้อกินเค็มบ่ได้ นี่แบบเช่าหอเฮาเนาะ กินแบบชาวหออันนี้คืออะไรคะ
ผักขาค่ะ
ผักขา
ผักขา
ภาษาไทยเรียก
ชะอม
เอาหมอนี่ไปเสียบตั้งเลยเอาไปเสียบไป
อ๋อไข่อม
สามอม
มันมันบ่อมันแล้วแล้วกูจะเอากระทะที่
สุรินทร์ทำอะไร
เอากระทะนี่ไปตั้งไหนก็ได้เพราะมันแล้วเสร็จแล้ว
นั่งเล่นค่ะ
ก็ตั้งไว้นี่แหละ
เอาไปเสียบให้มันน่ะนะผักสุกคือ
อืม
เอาไปเสียบผักมันสุกไง
หอมแท้
เข้าใจไหม ก็มาเสียบนี่แหละ
คือว่าเป็นตาเผ็ดแท้
ไม่มันจะพาเออเอาไปเสียบปลั๊กไง
อู้ยอย่าว่าว่าเผ็ด
แม่นบ่
สาม
เสียบปลั๊กไงเออ
ผงนัวเขาใส่
ปลั๊กคุณไง
ไม่เป็นไรเพราะวันนี้มันสิบสองมาจากอัน
อ่า
เดี๋ยวลูก
ใส่หมดปะ
บ่ล่ะ อะไรฉันคันกล่องไปทางอื่นกัน โอเซ
เบิร์ดอะไรไปถือใส่ผงชูรสได้ผงชูรสมาใส่ไง
เอ้า
ไม่มีสปอนเซอร์นะคะวันนี้
อะไรสปอนเซอร์อะไร
ถามเอานี่
ยังไง ผงชูรสไง
ซื้อไปใส่เนี่ย
สปอนเซอร์ไม่เข้า
เรื่องกระทะไม่มัน นี่มัน
ได้หมดได้เนาะ
อืม
อันนี้ขาไป
สามน้ำร้อนอยู่ไหน
คุณเดตาเอาในหม้อนั่นเด้อ ถือกตักน้ำร้อนมาให้เขาแหน่
ไม่ต้องใส่น้ำร้อนก็ได้
ใส่คือเก่านั่นล่ะ
มี
อหย่าง
บนระเบืออะไร
อุ้ย
โอ้
แกงจืดหรือแกงบรบือเดี๋ยวนี้
<laughs>
เอ้าอันนั้นไปใส่มันคันคอ
ตักมาเถ่า เอาตักน้ำมาแม่
ตักน้ำมันมา
น้ำห้อนไหม
ก็พุ่นดีน้ำหมอยังไม่ถึงกูได้หรอ
ยกมา
โอ้ย
มันจะเกลมคุมมากเลยยาย จะบอกเลยว่าเค็มจนคันคอเลย
อุยาว่าไปทั่ว
เอาอีหลี
เออก็จะเข้มโพดเข้มโพด
มันใส่ขนอแต่ว่าเมิดแต่นั่นคอ
แกงจืดยังคือสิเข้ม
จะมาซีมเบิง จะมาเป็นวรบือเกือบวรบือเฮียใส่
เดี๋ยวได้ป่าวะ
เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่จ้ะ
ไปเอาน้ำเปล่าใส่
ก็ซิมเมืองก่อนหมา
ใส่น้ำ
มันก็ได้เดียดอยู่ไหม
น้ำเปล่าใส่
บอกว่าเอาน้ำเปล่าใส่นี่ไหมว่ามันเข้ม
บัว สิกินกับเขาอีก โจ๊กสลัดอะไรอยู่
เนี่ยเอาขุ่นบ่
เอ่อน้ำจงลงจักหน่อยแหน่เอาน้ำใส่หลายๆสิหลายๆโลด
นี่นะไป
อืมได้สิเข้ม
นี่ตาเขาถือต้มแล้ว
เนี่ย
เฮ็ดหยังสุรินทร์
เอา พูดอะไรแค่เทน้ำแข็งสิ
อืม
เป็นไงล่ะ มาซิม
คือว่าบ่บ่พอน้ำตาล เข้มบ่ บักนาวน้ำตาล
อืม บู แต่ว่าฉันมักใส่บักหูดแหมแต่แต่กี้มันจะมันบ่น่าจะเอาบักหูดใส่เด้ บีบบักหูดสูงๆบัดนี้หอมบักหูดบักคักบักแหน่
คือ
แซ่บ
คือ คือ ที่ล่างอันนี้อยู่
หวานจังหน่อยนะยายเนาะ
จ้า ของแซ่บมันก็อยู่แปะเค็มนั่นล่ะ เลิศเนี่ย บ่เผ็ดว่ะ เอาละ แซ่บแล้ว
เนี่ย
เอาเอาใส่อีกก็เอาใส่
โอเคเลยบัดนี้ สุดยอดเลียสาก
ว้ายตามเรียดู
ไอ้สุรินทร์เลีย มันเลียเก่ง เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกกะปิแต่ทางนี้ก็สิทอดปลาทู ทอดไข่ในจักหน่อยสินะคะเนาะนะคะ นี่เรากองทัพเราต้องเดินด้วยท้อง ทางพุ่นแกงจืดกำลังฟดขึ้นอีกแล้วค่ะพี่น้อง ฟดรัวๆขึ้นอีกแล้ว แกงจืดจะเป็นแกงเข้ม
น้องกำลังสวด
ทึกๆเห็นหยังทึกๆ
ตอบแชทค่ะ
ตอบแชท ชาร์จอันที่สี่กับอันที่อันที่สามกับอันที่สี่กำลังแล้วค่ะ แล้วภายในมื้อนี้เลยค่ะ แล้วแล้วมื้ออื่นนี่สิเอาไปส่งเพิ่น บายศรีก็สิประกอบมื้ออื่น ผู้ใดสิคันอาสามื้ออื่นไปซื้อโฟมสองแผ่นอยู่โกสุม ก็จั่งว่ากันเนาะค่ะเนาะ
เอาเฮ็ดเรื่อยๆฮอดยามมื้อเช้าไปตลาดเช้าเลย
บู๊ย บ่นอนติ
บ่ต้องนอน
ปานเฮ็ดกระทง
ตื่นขึ้นเขาก็จะตัดโฟม
ฉันเฮ็ดกระทงฉันนอนอยู่กองกัน กองใบตองเลยเด้
ก็เฮ็ดเรื่อยๆไปก็ว่าถึงที่สองไปซื้อโฟมเลย
อืม ฝ่ายนี้มันฝ่ายงานบายศรีใบตอง
ไม่จะทำให้ยำมันเองก็หรอ
อ๋อกินสลัดผักเนาะ
เราจะจองมา
แม่น รถยายลามาซื้อที่โน่นตัวน่ะ
ขายข
ใคร อีหัวโอกติ
หัวโอกไปไหนมาหัวโอก
ำเมื่อได้ชอบทำ
โอ้ยมาฮอดก็ได้เถียงแล้ว
กินข้าวกับอะไรอ่ะ
ทอดไข่
ก็ยังเหลือ
นั่นน่ะห้อย
เธอก็ทำไม่ได้คือ
เอ้าสุรินทร์เป็นหยัง
เขาไม่คุยด้วยเขาบูลลี่นะสุรินทร์
เออ เขาพากันทำงานมึงเป็นอะไรมา
ไปพาคนไปซื้อของแม่
ไม่เกี่ยวกัน
ปูไม่ต้องไปคุยกับโน้ต
เออ ไม่เกี่ยวกันเลย
เขาจะมาสอน
เขามาบอกกับมึงไหม
ไม่มีใครคุยกับโน้ต
เขาคือสิบ้านโตแท้ฮะ ใครบอกคุยน้ำ คือบ้านโตแท้ ถามจากถามจากใจจริง
เออ
ฮะ
แต่ไปหยังคือว่าอยู่น้ำหมูน้ำพวกแล่นไปหยังมา ผู้ใดใส่
ไปซื้อของเขาตัวของซื้อรถแม่
ไปซื้อของหยังเอา
ลูกหุ่นประจันเอียงของแม่โค
ไปซื้อเอ็นไก่
แม่น
โอ้ ไปหยังเขาถ่าซ่อม เขาถ่าเธอผู้เดียวเหนียว เธอไปหยังคือบอก เปล่าน้ำหมูน้ำพวก
สวยแหม
โอ้ย สวยหัวอกหัวหล่อนหมด
ยังต่อ
หัวลกหัวหล่อนหมด
นี่คือบอกเห็นแต่จากของ
หมู่เฮ็ดหยังก็มาจักเฮ็ดซอยหมู่ได้แม่เนาะ
เอายายสิดีคือมาตักใส่ถ้วย
จักหยัง
เอากระถาเตอร์ทอดเฮ้ยทอดนั่นแล้ว
บ่ได้มาค้าโคกไว้ไหม
เสื่อมเลย
มันไว้หันละ
ไม่รู้กิน
เอาไปใส่โคก
เอาพี่น้องป้องไปเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะเดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเดี๋ยวแม่อสมไลฟ์สดอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย เอาอีนั่นมาแต่ไสอีเสียขาวๆมาใส่อีก
กินสลัดจ้า
มาว่าคือได้กินโลด
กินผักกินหญ้าวะ ลดหุ่น
โอ้ ไปไสมากกว่าว่า
แฟนสลีปปิ้งอยู่ในห้องนะ
โอ้ยเนาะอ่ะพี่น้องพ้องป้องไปสุขูสุคน
ลงแรงให้แต่เขา
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปมื้ออีสุริมายัดเข้ายัดเข้าอยู่
หิวอิ่มก่อนหมู่
อืมสวัสดีค่ะ